ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะคะ นี่เปิดมาก็คือรู้เลยนะว่าที่ไหน เพราะว่าตอนนี้คือเป็นที่ฮอตฮิตมากในหมู่วัยรุ่น Gen Z แบบเราปะใช่เราอยู่จุดเขาเรียกอะไรนะ
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คใหม่คือสเวนเซ่นจริงๆเรามารอบนึงแล้วนะ อันนี้รอบที่สองที่เรามานะเออขนาดเรายังติดใจเลยแล้วมันไม่ไกลจากกรุงเทพมากก็คือแบบว่าเขาเรียกอะไรขับรถมาแป๊บเดียวใครที่เบื่อแบบเบื่อคาเฟ่แล้ว ลองมากินไอติม ที่มีวิวทะเลดูเอออยากจะบอกแบบว่าอย่างนั้น
ใช่
คือจริงๆอ่ะเรารู้สึกอยากย้อนวัยนิดนึง
ย้อนวัยยังไง
เคยมาบางแสนตอนเด็กๆปะ แบบถ้าทะเลแรกอ่ะฉันรู้สึกว่าถ้าฉันจะไม่ผิดคือน่าจะเป็นบางแสนเพราะว่ามันใกล้แล้วฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดกำแพงเพชรใช่ปะแต่พ่อแม่คือฉันแม่พ่อแม่ฉันก็คือเขาก็มาค้าขายอยู่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเวลาเราปิดเทอมอ่ะเขาก็จะพาเรามาเที่ยวที่บางแสนเด็กๆอะเนาะ
เคย อืม
มึงเคยได้กินอะไรบ้าง แบบมาย้อนวัยย้อนวัยว่าแบบฉันก็จะเป็นของทอด <laughs> ไก่ย่าง
กุ้งชุบแป้งทอด ไก่ย่างเอามาเดินขาย
เออไก่ย่างกุ้งชุบแป้งทอดขนุน
เออ ขนุน
ขนุน
มีด้วยเหรอ
มี เขาแบบเขาจะหาบแบบหาบมาขายเลย อันนี้เคยได้กินอะไรบ้างไหมเคยมาบ้างบางแสนอ่ะ
ถ้าตอนเด็กจำได้คือที่ชะอำอ่ะ
อ๋อไปฝั่งนู้นเขาไปไกลเขาไปไฮโซอ่ะ
ลงใต้
เออเขาไปไฮโซอ่ะ
ใช่ได้กินปลาหมึกย่างเหรอ
ปลาหมึกบดใช่ปะ
เออบด
หมึกแห้งบด
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ที่เนี่ยจริงๆอ่ะมันของขายเยอะมากเลยนะแล้วล่าสุดที่เราเคยมาใช่ปะทำกิจกรรมอะไรรู้ไหม
เท่าที่จำได้
ทำอะไร
นวด นวดหน้าหาด
ล่าสุดมีนวดแล้ว
ใช่นวดหน้าหาดไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยเออเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าที่หาดเนี่ยเวลาเราเดินดูอะว่าจะมีของอะไรขายแบบเก่าๆแบบให้มันแบบนึกถึงภาพเก่าๆบ้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินเล่น
ใช่ โอเค
นี่นะครับ ตอนนี้เรากินไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดูให้ดูที่มันสวยเพราะอะไรรู้ปะดูดิ นี่ดูป้ายสเวนเซ่นมันแดงแล้วมันตัดกับสีฟ้าได้โคตรสวยเลยอะ เออเออเดี๋ยวให้ดูนะรูปออกมา คือบอกเลยว่าใครที่เป็นสายถ่ายรูปไม่ควรพลาดในการมาที่นี่เด็ดขาดตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะแบบ กลับรถแล้ว เพื่อที่จะถ่ายรูปกันวันนี้กลับรถเหมือนเดิม แต่อยากจะบอกว่าอยากให้ดูอ่ะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็จะพาเดินไปดูใกล้ๆนะมันแบบคือน้ำทะเลมันสวยมากอะทุกคนมันไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงแบบหัวหินหรือพัทยาแล้วเนี่ยแค่ตรงเนี้ยก็คือบางแสนมาจากกรุงเทพประมาณสักชั่วโมงหนึ่งมันก็แบบเอ้ยเลิศได้นะมันแบบเคลียร์มากแล้วก็เนี่ยใครมีแบบโต๊ะปิกนิกโต๊ะแคมป์กันก็มานั่ง รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากเลยตั้งแต่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่เขาแบบมีคนมาดูแลแบบดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็คาเฟ่อะไรเงี้ยก็คือแบบสวยมาก นี่นี่ตรงนี้มุมตรงนี้เห็นไหมต้นมะพร้าวตรงนี้มันทำให้วายเราเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศแบบมากๆนะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตัดกับสเวนเซ่นที่เป็นสีแดงกับท้องฟ้าที่วันนี้แม่งโคตรจะสวย แม่
นั่งปุ๊บ
มีของมาขายปั๊บ
เขาเรียกว่าอะไร
ปูตัวเล็ก ปูเสฉวน ไม่รู้ไม่รู้ปูอะไรแต่ว่ามันเป็นปูทะเลนี่แหละ
ปูนิ่มไหม
ไม่ใช่ปูนิ่มมันจะเป็นตัวเล็กๆอ่ะแล้วก็ไปชุบแป้งทอดแล้วก็ทอดกรอบลองชิม
อืม
แป้งชุบกุ้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอด
อ๋อกุ้งชุบแป้งทอด
เหมือนไส้กรอกเลยอะ
ไม่ใช่อันนี้ปูอัดเว้ยมันไม่เหมือนกันเฮ้ยเขามีอัปเกรดเมื่อก่อนเราไม่มีปูอัดนะ
เหมือนฮอทดอกเลยอะ
อ่า
อันนี้อัปเกรดอ่ะเดี๋ยวก่อนขอเอากุ้งก่อนแล้วกัน
กุ้งก่อนกุ้งก่อน
อือหือ
อุตส่าห์ลดมาแล้วหนัก เป็นไงครับ
อืม แต่อร่อยนะ จริงๆไม่โกหก
แพงอะเหรอ
ไม่มันก็มีกุ้งด้วยอ่ะ
อ๋อ
อูดมันต้องลองอร่อย จริงๆไม่ไม่โกหกอร่อยจริง
ลองปูสิ
ได้
เออเออลองปูพี่ลองปูหน่อยจะไม่จิ้มน้ำจงน้ำจิ้มด้วย
อุ๊ยตกเลย
เออเออ
ตกแล้วใช่ไหม เขาต้องกินแบบ original ก่อน
ตอนเด็กน่าจะยี่สิบป่ะพี่คิดว่าไหม
น่าจะ
ถึงไหมเฮ้ยเคี้ยวได้เลยเหรอ
อืม อร่อยอ่ะ
<laughs> ยังอร่อยอีกอะ
จริงๆ ผ่านใครเห็นปลาซื้อได้ แต่ให้มันไม่ได้ร้อนไม่ได้กรอบแค่นั้นเองอะแต่แม่งแป้งมีรสชาติอะไรเงี้ยลองกินปูดิอร่อย อืม อืมโคตรอร่อยอ่ะ ไม่ได้กินของทอดนานอร่อยอ่ะ
อี พี นี้พี่ อี พีที่แล้วอะผมถามพี่บอกที่มาการเป็น
อ๋อ
CEO แล้ว CEO ต้องมีแบบรถหรูๆป่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มละเออไม่ได้ขายประกันหรือไม่แบบไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เริ่มเอาป๊อปแล้ว
ไม่ได้มาชวนร่วมลงทุนนะครับ
อ๋อแบบไลฟ์โค้ชอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่ไม่ได้มาร่วมลงทุนนะครับเข้ามาค่ะเนี้ย
เป็นพ็อปเนี่ยขอประสบการณ์การเป็น CEO สักหนึ่งเรื่องได้ไหมครับคลิปนี้
ประสบการณ์เหรอมันมีอันนึงที่ฉันรู้สึกว่าแบบเอออันนี้แหละน่าจะใช่แหละเป็นคำพูดของแม่อันนึงนางว่างหมายถึงว่านางปลดเกษียณแล้วแล้วนางก็ไปดูซีรีส์มาเว้ยเป็นซีรีส์เกาหลีโดยปกติอะคือฉันกลับบ้านไปฉันเจอแม่กินข้าวตอนเย็นทุกเย็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็จะคุยกันว่าเอ้ยวันนี้ที่ร้านมันมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็
อ่า
ตอนนั้นมันน่าจะมีปัญหาเรื่องนี้แหละเรื่องแบบว่าเออฉันอยากทำคลิปแต่ว่าแต่ว่าแบบ
เออไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหม
ไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วก็ฉันก็ไม่ได้เก่งเขาเรียกอะไรนะพวกแบบเออ production เทคโนโลยีอะไรเงี้ยคือฉันไม่ค่อยเก่งอะไรพวกแนวเนี้ยเออฉันก็ฉันก็เลยแบบ ไม่ได้ไปไกลได้ด้วยตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออมันก็เลยเหมือนแบบว่าเออเราก็ต้องหาคนมา support แล้วแม่ก็แบบแนะนำดีว่าแบบ เฮ้ยก็อยากแบบทำได้ก็ควรจะมีทีมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แนะนำมาฉันก็เลยแบบเออคำพูดแม่มันก็ทำให้เราแบบ กล้าตัดสินใจมากขึ้นอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนั้นอะมันเหมือนทำงานเราอยู่ใน safe zone จริงๆเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเราไม่กล้าเปลี่ยนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเออด้วยคำพูดของแม่เพราะว่าเราอะไปบ่นกับแม่เอ้เรื่องปัญหาพวกเนี้ยว่าแบบเออเนี่ยแม่งอยากทำอะแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้มันก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ก็เลยแบบว่าเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้ชื่อ Itaewon Class ก็แม่บอกว่าเนี่ยไปดูเรื่องนี้เห็นไหมเขาอะยังมีทีมเป็นของเขาเองเลยเราก็ต้องมีทีมที่คอย support เราเพื่อให้เราแบบโตขึ้นไปด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำอยู่คนเดียวเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ในทุกๆอย่างฉะนั้นอยากจะแบบให้งานมันออกมาดีให้แบบมีงานออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องมีทีมที่คอย support เราด้วยไม่ใช่แค่แบบเราคนเดียวอะที่จะต้องไปทำทุกอย่างได้อะไรเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เรากลับไปนั่งคิดแล้วก็แบบเออเราก็เริ่มกลับมาหาทีมแล้วว่าแบบเออเราต้องการคน support ตรงนี้จริงๆในเรื่องของแบบ media ในเรื่องของคลิปวิดีโอแล้วก็ต้องเริ่มทำแบบจริงจังมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมีทีมอันนี้ขึ้นมาฉันว่าแบบคำพูดแม่มันก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอะทำให้เราได้คิดอะว่าแบบจริงๆแล้วอะอย่ายึดติดกับอะไรที่มันเก่าๆอะ มันควรที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ยคือไม่ใช่คนเก่าไม่ดีหรือว่าทีมเก่าไม่ดีนะแต่ว่าทำให้ทีมมันดีมากขึ้นอะอาจจะใช้คนเก่าก็ได้เออเพื่อมา support เราให้ได้มากขึ้นแบ่งงานให้ตรงจุดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบ เขาเรียกอะไรขยายเหรอขยายแบบไปได้เร็วมากขึ้นหรือทำอะไรที่อยากจะทำได้เร็วมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออก็คือตอนรุ่นของพ่อใช่ป่ะโซเชียลมีเดียเป็นพวกเว็บบอร์ดเว็บไซต์เนาะที่ดังๆอ่ะเออสมัยนั้นอะไรเงี้ยแล้วพ่อฉันก็ทำมาแบบเยอะมากแล้วก็บูมมากแล้วนางทำคนเดียวนะนางเก่งมากนะนางทำคนเดียวแบบลุยคนเดียวอะไรเงี้ยพอมาเป็นยุคเราอ่ะ โซเชียลมีเดียก็คือแบบช่วงหลังโควิดมาแม่งเสือกแบบบูมอ่ะแบบตูมมากบูมมากๆอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ได้เข้ามาทำแล้วก็ช่วงนั้นก็เป็น YouTube ที่ที่กำลังมาใช่ปะฉันก็เลยได้มาแบบ เริ่มทำคลิปวิดีโอจริงๆจังๆ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันคือไม่มีทีมอะไรอ่ะเหมือนแบบทำเองกับพี่ที่ร้านก็คือเป็นพี่แท็กใช่ไหมที่แบบช่วยกันทำมาตอนแรกอ่ะคืออุปกรณ์กล้องก็แม่งก็ไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้อุปกรณ์ด้วยอ่ะเหมือนแบบมันเริ่มต้นจากแบบตรงนั้นเลยจริงๆแบบมันมีความยากที่แบบเราเราไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเราก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็ทำคลิปสั้นๆลงไปหาดูได้นะคลิปนี้ก็คือจะมีถังๆนอนอยู่ข้างๆแล้วก็เป็นโช้ค Profender กระบอกเหลืองตอนนั้นนะที่ที่ลงรีวิวไปอะไรเงี้ย
การปรับโช้ครุ่นนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ เราแค่หมุนเองนะตอนนี้
ช่วงหนึ่งแบบออยก็มาเข้ามาช่วยปะใช่ไหมเนาะคลิปสองคลิปปะที่แบบเข้ามาช่วยถ่ายช่วยตัดไหมวะเนาะคือกูไม่ไหวแล้วอะคือกูไม่สามารถทำเองได้เพราะว่าเราไม่ใช่ professional เรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้คลิปก่อนหน้าเลย ก็เลยไปคุยกับพี่โอ๊ตเพราะพี่โอ๊ตคือแบบทำงานที่ไทยมานานแล้วก็แบบเหมือนรู้จักคนเยอะอะไรเงี้ยเราก็ไปปรึกษาว่าแบบเออพี่แบบเนต้องการแบบคนมาช่วยแบบเออถ่ายคลิปตัดต่อแบบอยากพัฒนาในส่วนของคลิปเราให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มองเห็นถึงความสำคัญในช่วงนั้นที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรอะบูมมากจริงๆมันต้องทำแล้วอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นคือเราก็จะตามคู่แข่งเราไม่ทันเลยจริงๆอะไรเงี้ยคือมันก็มีแบบปัญหาหลายอย่างเนาะแล้วพออู๊ดเข้ามาอู๊ดก็มาช่วยเนตัดเป็นพาร์ทไทม์แบบอยู่สักพักเลยปะหลายหลายเดือนอยู่เนาะตอนนั้นอะ
ครึ่งปี
เออครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยจนแบบไม่ไหวแล้วเอ้ยมาช่วยหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะ มันสำคัญมากจริงๆในเรื่องของ media ที่จะแบบว่าช่วยในการส่งเสริมทางด้านการขายของเราอ่ะเออก็เลยได้แบบเป็นทีมสำหรับ gen สองนะเนว่านะ มันไม่มีถูกไม่มีผิดอย่าไปมองตอนที่พ่อเราสำเร็จอย่างเดียวอ่ะ คือมันระหว่างทางอ่ะมันฉันคิดว่าตอนนั้นกับตอนนี้ก็คือไม่เหมือนกัน มันมันยากสำหรับยุคเขาก็คือยากเหมือนกันสำหรับยุคเราก็คือยากกันคนละแบบอะไรเงี้ยอยากตัดสินใจอะไรอ่ะลองตัดสินใจทำไปดูไปเลยเว้ยอย่าไปมัวว่าแบบเฮ้ยฉันไม่กล้าเหมือนฉันอ่ะฉันรู้สึกว่าฉันก็เสียเวลาไปเยอะมากนะกับความที่ไม่กล้าแล้วก็ไม่ได้มีทีมที่จะ support ฉันได้ขนาดนั้นอ่ะเออฉันก็รู้สึกว่าฉันเสียเวลาไปเยอะฉะนั้นคืออยากทำอะไรอ่ะแม่งตัดสินใจทำไปเลยเว้ยดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวข้างหน้ามันก็ต้องมีจังหวะของเราที่มันมันมีอะไรดีๆที่ทำให้เขาเห็นหรือทำให้ gen หนึ่งเห็นได้ว่าแบบ เฮ้ยกูก็มาได้นี่หว่าในทางนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากว่าจะให้เขายอมรับได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าทุกวันนี้คือแบบมันถูกการยอมรับหรือไม่ถูกการยอมรับแต่อย่างน้อยคือเราได้ทำให้เขาเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เออแล้วมันอาจจะพัฒนาไปในทางที่ดีมากๆก็ได้อะไรเงี้ยฉะนั้นคืออยากจะบอกว่า อยากทำอะไรทำเลย
ก้าวออก
เออก้าวออกจาก safe zone อ่ะเอออาจจะไม่ใช่ safe zone ด้วยนะมันต้องก้าวออกจากความที่แบบว่าอะไรเดิมๆเก่าๆอ่ะ
ระบบเดิมเหรอ
เออระบบเดิมอ่ะคือต้องก้าวออกมานะถ้าไม่ก้าวออกมาคือจะไม่มีตัวตนเป็นของตัวเองเลยหมายถึงว่าแบบ มันจะไม่มีอะไรที่โชว์ได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วหรือเราอะไรใหม่ๆออกมาบ้างอะไรเงี้ยเออ อืมจริงๆอยากตัดตัดสินใจอยากทำอะไรทำเลยเชื่อเลยทำเลยอย่าไปเสียเวลากับมันอืม
หลังจากนี้เราจะไปไหนต่อฮะ
เอ่อตอนแรกเรามี plan นะ ในการที่เราแบบ นี่ไงใส่ชมพูมาก็หวานแหววเนาะก็อยากจะไปวาเลนไทน์กันแบบถ่ายรูปสักเซตหนึ่งกับรถอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บเก๋เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปดูก็คือจะมีอีกที่หนึ่งที่อะไรนะเขาสามมุกใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็น feel
เดี๋ยวลองดู เขาสามมุกเขาสามมุก แลนด์มาร์ค
เป็น feel แบบเกาหลีเกาใจเดี๋ยวเราจะไปลองตรงนั้นแต่กลัวลิงอ่ะเอาจริงกลัวอย่างเดียวเลยเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปหา
เนอ อ่ะ
location ใครเผื่อใครอยากตามมาถ่ายรูปเล่นกันหนึ่งที่แล้วแหละเราได้สเวนเซ่นแล้วตรงนั้นแล้วก็เลียบหาดแบบนี้ก็คือสามารถมาถ่ายกันได้เดี๋ยวเราจะพาไปหาอีกสักที่หนึ่งในการถ่ายกันก็เดี๋ยวไปดูกัน
This the remix. Hey, everybody put your hands up. And how we do it, I'ma show you what it is. I ain't tripping off nobody, we gon' be up in the club. Everybody slow it down, slow motion in this. Hey, shout out Joey Boy, tell him give me up on this. And I ain't tripping off nobody, I'ma tell you this remix. It's the U S to Thailand, they Thailand to U S. Hey, show me what you're doing, I'ma show you what's next. two oh nine on live right now. I ain't tripping off nobody, we got the same style. Hey, T H A I L A N D, you already know that's a Thailand family. Hey, slow motion, baby, slow motion, slow motion, baby, slow motion. Hey, slow motion, baby, slow motion. Just slow it down, little bit. Slow motion, slow motion, baby, slow motion, slow motion, baby, slow motion. Just slow it down, little more. Hey, slow motion, slow motion, baby, slow motion, slow motion. Hey, hey, feeling what I'm saying, I'ma tell you what it is, and I ain't tripping off nobody.